วิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกฟรีเซีย ตัดริบบิ้นที่ความยาว สิบสาม นิ้ว สี่เส้น พับปลายริบบิ้นด้านหนึ่งลงมา สิบ เซนติเมตร หันปลายริบบิ้นด้านสั้นขึ้นข้างบนค่ะ เสร็จแล้วมาทำเป็นฐานสี่ตามแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ปกติเราจะใส่เหรียญนะคะ แต่ว่าเราจะใส่เหรียญทีหลัง ขั้นตอนสุดท้าย เราก็พับริบบิ้นมาทับกันเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นเส้นสั้นมาทับกันจนครบทั้งสี่เส้น เส้นสุดท้ายสอดเก็บตรงช่องว่างของริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง กลับด้าน สอดเก็บปลายริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ สอดไปตามแนวจนครบทั้งสี่เส้น ดึงริบบิ้นให้กระชับ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบน โค้งมาด้านหน้า เสร็จแล้วพลิกขึ้น สอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวา ทำเหมือนกันไปจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นเส้นด้านบนพับลงมากลีบใหม่เริ่มจากริบบิ้นที่อยู่ทางด้านซ้าย หมุนตวัดริบบิ้นขึ้นด้านบนหนึ่งครั้ง ใช้มือล็อกตรงกลางไว้ จับริบบิ้นให้ปลายชี้ลงด้านล่าง แล้วสอดลงตรงช่องใต้ฐานดอกนะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่าง ดึงให้กระชับ อีกครั้งนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย หมุนตวัดขึ้นด้านบนหนึ่งรอบ จับปลายริบบิ้นให้ชี้ลงด้านล่าง แล้วสอดลงตรงช่องใต้ฐานดอก ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงด้านล่าง ดึงให้กระชับค่ะ เหมือนกันไปจนครบทั้งสี่กลีบ ตัวดอกก็จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งเพิ่มเติม ติดลูกปัดสีทองตรงกลาง ต่อไปก็จะใส่เหรียญด้านหลังนะคะ จับริบบิ้นเส้นยาวทับเหรียญนะคะ ทับต่อกันไปเรื่อยๆจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ สอดเก็บปลายเส้นที่สี่นะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วติดเทปใสกันริบบิ้นหลุดค่ะ ตัดปลายริบบิ้นด้วยกรรไกรซิกแซก ทำให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ